อธิบายเรื่องยากๆให้เข้าใจได้ง่าย คนที่เขาลงมือทำจริง เจ็บจริง เขามาเปิดให้เราเห็นนะคะ เวลาที่ฟังคุณเอ็กซ์พูดอะค่ะ ก็รู้สึกว่ามีความรู้ดีอะเราก็เลยรู้สึกว่าอยากจะมาเรียน คอร์สเนี้ยอธิบายเรื่องยากๆให้มันเข้าใจได้ง่ายอะค่ะ เรื่องที่คนอาจจะไม่ได้บอกกันที่อื่นอะไรอย่างเงี้ย ก็มาบอกที่นี่ อยากรู้อะไรก็ถามได้อะก็จะมีคำตอบให้หมดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่มีอะไรที่รู้สึกว่ามันไม่ได้คำตอบอะไรเงี้ย ก็น้องๆคนอื่นที่เขาเรียนเขาก็ยังไม่เคยทำไม่เคยอะไรมาก่อน เขามาฟังเขาก็เออเก็ตน่ะค่ะ แล้วก็เหมือนมันก็อยู่ในโหมดที่แบบทำได้จริงอ่ะ มีอะไรมาให้เราเห็นนะตัวอย่างของอะไรต่ออะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คอร์สนี้เป็นคอร์สที่แบบคนที่เขาลงมือทำจริง แล้วเขาเจ็บจริง เขามาเปิดให้เราเห็นนะคะ แล้วการเปิดของเขาเขาก็เปิดทุกแง่มุมอะไรที่ที่เขาพลาดไปแล้วเขาก็จะบอกเราว่าอย่าทำตรงนี้ โอกาสขาดทุนมันก็มีน้อยลงด้วย เพราะว่าเป็นการปูพื้นตั้งแต่แรก ตั้งแต่การซื้อที่ดินไปจนถึงการทำอะค่ะ ทั้งสองท่านนะคะ เอาใจใส่นักเรียนมาก ไม่รู้สึกเกรง อยากถามอะไรก็ถามได้อะไรอย่างเงี้ย สบายๆอะค่ะ ยังมีแถมว่าเราอะสามารถถามอะไรได้หลังจากที่เราเรียนจบแล้วด้วย